สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมมาเคลียร์บ่อมันครับ อันนี้เป็นอ่า เปลือกมันที่ เขาว่าไงล่ะ มีกลิ่นแล้วครับ แต่รอบนี้สังเกตได้ว่าผมใส่ยูเรียแล้วหนอนจะไม่ขึ้นนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นกลิ่นช้ำๆไม่ได้เหม็นแบบเหม็นเน่าครับเหม็นอับๆก็เลยวันนี้ได้มาใหม่เกือบสองตันครับ ก็เลยจะตากไว้ ใส่รถไปใส่คอกวัวครับ พื้นคอกวัวทางด้านนู้นครับจะแห้งเป็นปุ๋ยพอดีครับ อันนี้รถเอามาได้ประมาณสองตันครับ นี่ครับ ดูชัดครับ ถ้าใส่น้ำตาลกากน้ำตาลก็กินได้อยู่นะครับแต่ว่า ก็มันก็มีส่วนเละๆด้วยก็ไม่อยากเสี่ยงครับ เอาไปเป็นปุ๋ยดีกว่า โอเคครับเดี๋ยวผมขอตัวทำงานช่วยแม่บ้านก่อนนะครับผม นี่ครับ ตักมาแล้วก็จะมาลองพื้นคอกวัวครับ ผมก็จะเวียนกระจายกระจายกันในทั่วเลยนะครับ แบบที่นี้ครับผมใส่ ให้ดูตัก โยนครับ มันจะ ร่วนซุยขึ้นครับ นี่ครับได้มานี่ก็เวียงนะครับ ทั่วทั่วข้อครับเดี๋ยวขออนุญาตทำต่อก่อนนะครับเวลาเร่งรีบ อ่าตอนนี้เรากำลังเตรียมครับ เปลือกมันล้างครับใส่บ่อหมักเราไว้ นี่เราเกลี่ยหน้าให้มันทั่วๆนะครับแล้วเราจะเอานูนครับ อ่าเขาเรียกว่าน้ำ น้ำกากน้ำตาลน้ำหมักนะครับมันจะมีกากน้ำตาลยีสต์ อ่าแล้วก็น้ำตาลแล้วก็ดีน้ำตาลนะครับ ผสมยูเรียด้วย สูตรนี้ผสมยูเรียนะครับ อ่านี่บ่อนี้ประมาณสองตันครับ น้ำก็ประมาณนี้ครับถังสองร้อยลิตรกับถังร้อยสามสิบห้าลิตรครับผม นี่ครับ มีแม่บ้านกำลังตัดแต่ง แต่งหน้าบ่อครับ
ไปยังอ่ะ
เหงาอันนี้มีลูกสาวเลยครับจ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ <laughs> ลูกสาวมาทำด้วยครับวันนี้
อืม
นี่ครับเราใช้คันนี้มาครับบรรทุกมาสองตัน เดิมๆครับโหสงสารยางเหมือนกัน ยางแก้มยางช้ำแล้ว ต้องไปเปลี่ยน ไปเปลี่ยนล้อเปลี่ยนเสริมแหนบนี่ครับ อ่า นี่จะเป็นการทำงานของยีสต์ครับ สองบ่อนะครับ
พี่จอย
ยีสต์ลูกยีสต์ใส่พ่อจะเอาใส่บ่อมันหมักยีสต์เห็นไหม
พี่จอย
อ่า ลูกสาวอยากรู้อยากเห็นครับ
พี่จอย
ว้ายไม่จับหรอกเหม็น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  นี่ครับเดี๋ยวสักหน่อยก็จะ ดูผ่านไดโว่ครับพ่นฉีดเลย เดี๋ยวถึงขั้นตอนนั้นเดี๋ยวผมทำจะถ่ายมาให้ดูนะครับ นี่ครับเราได้จัดที่แล้วแล้วก็ ดูดน้ำผ่านไดโวครับเทราดลงไปเลยครับ ง่ายๆครับนี่ครับผมหอม แบบนี้ครับ น้ำมีสองถังนะครับเดี๋ยวจะเติมน้ำถังแดงมาใส่ถังไฟทีนึงนะครับ นี่ครับ เป็นสงกรานต์ไปไหนนะ ง่ายๆครับทำง่ายๆเรื่อยๆครับสบายๆหมักไว้สองอาทิตย์ครับใส่ยูเรีย อ่า นี่ครับในการขั้นตอนการทำ ก็มันจะยากตรงที่ว่าเราต้องเอาลงครับมันเหนื่อยมันหนัก <laughs> สองตัน ทำสองคนเหนื่อยสักหน่อยนึงแต่ไม่เป็นไรครับ
เหม็น
ก็น่าจะผ่านหน้าแล้งไปได้ เดือนครึ่งครับ น่าจะให้ได้อยู่โอเค น่าจะให้อยู่ประมาณเดือนครึ่ง กับวัวเท่าไหร่นะ สิบสิบห้าตัว สี่สิบห้าตัวโอเคครับ โอเคครับเดี๋ยวผมตักน้ำถังแดงมาใส่ถังฟ้าก่อนนะครับผม
อืม
ขอบคุณครับ
อืม
นี่ครับบ่อปิดผมครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ กว้างก็ประมาณสามคูณสามครับ สูงก็น่าจะประมาณสักเอ่อ หกสิบเจ็ดสิบเซนครับความสูง สองตันครับ เดี๋ยวสักหน่อยมันก็จะยุบลงอีกครึ่งไม่ถึงครึ่งครับนิดนึง จะยุบลงมาสักสามนิ้ว
อืม
สองอาทิตย์ครับ คอยเปิดดู เสร็จภารกิจครับ สองอาทิตย์ก็นั่นแหละหลังสงกรานต์ อ่า นี่ก็รอวัวเข้าคอกครับ กะกะวันผิดครับมีได้วันทัก สองวันครับ
แม่
โอ้นู่นแม่ทำล้างมืออยู่นู่น <laughs> มากับลูกสาวครับ กำลังดื้อเลยครับวันนี้ แม่นู่นไหนไงแม่แม่มาแล้วเห็นไหม นี่ไหนมาแล้ว โอเคครับ ขออนุญาตจบการเสนอเพียงเท่านี้นะครับ
ยำบูด
เอา <laughs> เอาบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย <laughs> ลูกสาวครับกำลังซนครับ